เมื่อกลับมาถึงที่ทำงานในนานกิง ฉันตื่นเต้นมากจนต้องเริ่มเขียนเรื่อง ตอนลงมือเขียน ฉันถึงรู้ว่ายังมีเรื่องที่ฉันไม่รู้เกี่ยวกับผู้หญิงลึกลับคนนี้อีกมากเหลือเกิน ฉันลำบากใจที่จะถาม เลยไม่กล้าถามให้มากความ ฉันนึกหาคำบรรยายเสื้อผ้าที่เธอใส่ไม่ได้ด้วยซ้ำ ฉันโทรศัพท์ไปโรงแรมที่เราพักในซูโจว แต่ซูเหวินจากไปแล้ว ด้วยความตกใจ ฉันรีบโทรหาผู้ชายที่เป็นคนโทรมาบอกฉันเรื่องนี้ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเธอไปไหน เขาบอก วันก่อนเธอฝากใบชามาให้ผมกับพ่อค้าข้าว เพื่อขอบคุณที่ผมแนะนำให้รู้จักกับซินหรัน เธอหวังว่าคุณจะเล่าเรื่องของเธอให้ผู้คนได้รับรู้ ผมไม่ได้พบเธออีกเลย ฉันตั้งใจจะทำอย่างที่ซูเหวินบอก แต่รู้สึกติดขัดไปหมด ประวัติศาสตร์ช่วงที่เกิดเรื่องตอนนั้น ไม่ได้รับการเปิดเผยมากนัก ก่อนจะเข้าใจเรื่องซูเหวิน ฉันต้องรู้เรื่องทิเบตก่อน ฉันหาหนังสือมาอ่านเท่าที่จะหาได้ สัมภาษณ์คนที่อาศัยอยู่ทางตะวันออกของประเทศ หรือใครก็ตามที่พอรู้เรื่องบ้าง แต่ฉันมาเข้าใจสภาพความเป็นอยู่ในทิเบตจริงๆ ตอนไปทำสารคดีในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ฉันกับช่างภาพสี่คน นิ่งเงียบ ปราศจากถ้อยคำบรรยาย เมื่อมองเห็นภูมิประเทศที่ว่างเปล่า เวิ้งว้าง ลมกรรโชกรุนแรง ความสูงเสียดฟ้าสุดสายตา และความเงียบสงัด หัวใจและสมอง รู้สึกโล่งและว่างเปล่า ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน จนด้วยถ้อยคำ เหมือนคำพูดสั้นๆ ที่ซูเหวินใช้ หนาว สีสัน ฤดูกาล ไม่รู้เวลา ถ้อยคำเหล่านั้นดังก้องอยู่ในความรู้สึก ขณะที่เขียนเรื่อง ฉันพยายามย้อนภาพตอนที่ซูเหวินเดินทางจากจีนไปทิเบตในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เธอเห็นอะไรในตอนนั้น รู้สึกอย่างไร คิดอะไร บางครั้งฉันจมอยู่ในห้วงคำนึง จนมองไม่เห็นถนนหนทาง ร้านรวงต่างๆ และรถไฟใต้ดินในลอนดอน หรือแม้กระทั่ง สามีที่มายืนข้างๆตัว แล้วยื่นถ้วยชาเขียวให้ ฉันรู้สึกผิดมหันต์ที่ปล่อยให้ซูเหวินจากไป โดยไม่ขอสถานที่สำหรับติดต่อเธอ ความรู้สึกที่ว่า ฉันไม่อาจตามหาตัวเธอได้ ตามมาหลอกหลอนฉัน ฉันหวังเหลือเกินว่าหนังสือเล่มนี้ จะพาเธอกลับมาหาฉันอีกครั้ง และนำเธอออกมารู้จักคนทั่วโลก ที่ได้อ่านเรื่องราวชีวิต และความรักของเธอ ฉันทิ้งเขาไว้ตามลำพังที่ทิเบตไม่ได้ หนังสือแจ้งข่าวมรณกรรม จดหมายฉบับนี้มีขึ้นเพื่อแจ้งให้ทราบว่า หวังเคอจุนเสียชีวิตในปฏิบัติการทางตะวันออกของทิเบต ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด อายุ ยี่สิบเก้า ปี ออกโดยกองบัญชาการทหารซูโจว มณฑลเจียงซู สอง มิถุนายน คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ซูเหวินยืนจังงังตรงบันไดตึกของกองกำลังบัญชาการทหาร สายฝนแห่งมรสุมลุ่มน้ำแยงซี กระหน่ำใส่ผมเผ้าและใบหน้าเธอเปียกปอน เคอจุนตายแล้ว สามีที่อยู่กันไม่ถึงหนึ่งร้อยวันเสียชีวิตแล้ว วันแต่งงานอันหวานชื่น ยังวาบหวามอยู่ในหัวใจเธอ เธอยังรู้สึกถึงความอบอุ่นนั้นในหนึ่งร้อยวันนั้น เธอกับเขาอยู่ด้วยกันเพียงสามสัปดาห์ เป็นไปไม่ได้ที่เขาตายจากเธอไปแล้ว ก็ตอนที่เขาออกเดินทางไปทิเบต เขายังแข็งแรง ช่างพูดคุย เต็มไปด้วยชีวิตชีวา แพทย์ทหารไม่ต้องออกรบโดยตรงนี่ และปฏิบัติการที่ว่านี่มันอะไรกัน เขาตายยังไง ทำไมไม่มีใครให้รายละเอียดแก่เธอได้ พวกเขาไม่แม้แต่จะเติมคำว่า เขาตายอย่างกล้าหาญ เยี่ยงทหารนักปฏิบัติ อย่างที่มักเขียนถึงทหารที่ตายในสงครามด้วยซ้ำ เพราะอะไร ในบรรดาข่าวอันน่ายินดีเกี่ยวกับชัยชนะของกองทัพปลดแอกของประชาชนในการเข้าสู่ทิเบต ไม่มีรายงานข่าวเกี่ยวกับปฏิบัติการที่เคอจุนเสียชีวิตเลย เจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ปลอบใจแม่ม่ายและเด็กกำพร้าของทหารที่ตายในหน้าที่ บอกซูเหวินเป็นการส่วนตัวว่า พวกเขาไม่ได้รับรายงานอย่างเป็นทางการจากทิเบต ซูเหวินยืนอยู่กลางถนนในซูโจว ไม่รู้สึกรู้สาถึงฝนที่กระหน่ำลงบนตัวเธอ ชีวิตวุ่นวายรอบตัวยังดำเนินต่อไป แต่เธอมองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น ชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่าผ่านไป เธอยืนชุ่มโชกด้วยความโศกาอาดูรและงงงัน เสียงระฆังวัดเรียกสติเธอกลับมา เธอเดินกลับไปที่โรงพยาบาลด้วยความรู้สึกโดดเดี่ยวเป็นครั้งแรก เป็นไปได้ไหมที่เคอจุนพลัดหลงจากหน่วยของเขา เหมือนทหารที่ได้รับรายงานผิดว่าตายแล้ว แต่กำลังจะได้กลับบ้าน หรือเขาตกอยู่ในอันตราย หรือล้มป่วย เธอไม่อาจทิ้งเขาไว้ที่ทิเบตคนเดียว ความคิดที่จะไปตามหาเคอจุนกลางสายฝนเยือกเย็นวูบนั้นรุนแรงเสียจนไม่มีใครทัดทานเธอได้ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ พี่น้องและเพื่อนๆ ไม่มีใครเปลี่ยนใจเธอได้ ซูเหวินตั้งใจมุ่งมั่นที่จะสมัครเข้าหน่วยเดียวกับสามี และต้องการไปทิเบต เธอติดต่อหน่วยราชการทุกที่ แสดงทะเบียนสมรสของเธอกับเคอจุนด้วยน้ำตานองหน้า เอาจดหมายลาของสามี ข้าวของของเขา ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้า และถ้วยชาให้ทุกคนดู สามีฉันยังไม่ตาย เธอยืนกราน เขาไม่อาจทอดทิ้งภรรยาที่เพิ่งแต่งงาน และจะเป็นแม่ของลูกเขาในอนาคตไปอย่างนี้ ตอนแรกเจ้าหน้าที่ที่เธอไปติดต่อด้วย พยายามหว่านล้อมให้เธอเปลี่ยนใจ แต่พอรู้ว่าซูเหวินเป็นหมอ พวกเขาก็เลิกเกลี้ยกล่อมเธอ กองทัพขาดแคลนหมออย่างหนัก และทหารจีนในทิเบตล้มป่วยเพราะโรคแพ้ความสูง การเป็นหมอโรคผิวหนังของเธอจะเป็นประโยชน์ได้มาก เพราะมีหลายรายที่ผิวไหม้อย่างรุนแรง เนื่องจากความสูงของพื้นที่ ซูเหวินจะได้ไปประจำการที่ทิเบตในทันที ความต้องการหมอโดยด่วน ประกอบกับเจตจำนงของเธอเอง ที่จะตามหาเคอจุนให้เร็วที่สุด ทำให้ซูเหวินไม่ต้องเข้าชั้นเพื่อรับการอบรมเกี่ยวกับทิเบตก่อนไป วันที่ซูเหวินต้องจากซูโจว พี่สาวกับพ่อแม่ผู้ชรามาส่งที่สถานีรถประจำทางที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำ ไม่มีใครเอ่ยปากพูด เพราะไม่รู้จะพูดอะไร พี่สาวของเธอส่งถุงที่ทำด้วยผ้าไหมซูโจวให้ โดยไม่บอกว่าใส่อะไรไว้ข้างใน พ่อของเธอสอดหนังสือเล่มเล็กไว้ในเป้หลังของลูกสาวเงียบๆ แม่มอบผ้าเช็ดหน้าที่เปียกชื้นด้วยน้ำตา ผูกกับกระโปรงที่ซูเหวินใส่ ซูเหวินมอบใบทะเบียนสมรสของเธอให้แม่เก็บไว้ด้วยน้ำตานองหน้า ของสำคัญอย่างนี้ มีแต่แม่เท่านั้นที่จะช่วยเก็บไว้ให้ เธอมอบถ้วยชากับผ้าเช็ดตัวของเคอจุนให้พ่อ เพราะรู้ว่าพ่อตารักลูกเขยคนนี้นักหนา แล้วมอบห่อของที่เก็บจดหมาย เอกสารต่างๆ และจดหมายรักของเธอกับสามี ให้พี่สาวผู้ซึ่งรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเคอจุน กลุ่มเมฆดำหม่นหมองผสมกับควันไฟจากเตาครัว ลอยเกาะเหนือหลังคาสีเทาของบ้าน ที่มีกำแพงขาว มันค่อยๆห่อคลุมตัวครอบครัวของซูเหวิน ขณะที่พวกเขามองดูเธอก้าวขึ้นรถ จากหน้าต่างรถ ซูเหวินมองเห็นพวกเขาตัวเล็กลงเล็กลง ก่อนหายลับไปจากสายตา เธอเหลียวมองซูโจวเป็นครั้งสุดท้าย บ้านที่มีสะพานเชื่อมถึงกัน วัดวาตั้งลดหลั่นบนเชิงเขา ทุ่งหญ้าเขียวขจีของลุ่มแม่น้ำแยงซี ธงแดงโบกสะบัดตามสายลมไปทุกแห่งหน เมื่อซูเหวินคลี่ห่อผ้าไหมที่พี่สาวให้มา ข้างในมีไข่ต้มด้วยใบชาห้าฟอง ซึ่งยังคงอุ่นอยู่ ขนมงาดำสองชิ้น เมล็ดทานตะวันหนึ่งห่อ ไชโป๊แห้งหนึ่งห่อ ชาหนึ่งกระติก และจดหมายสั้นๆ ตัวหนังสือเลือนรางเพราะคราบน้ำตา น้องรัก ใจพี่หนักอึ้งจนพูดไม่ออก พ่อแม่เราก็อายุมากแล้ว คงไม่อาจทานทนเรื่องเศร้าได้อีก รีบกลับบ้านนะ แม้จะขาดเคอจุน น้องยังมีเราอยู่ เราไม่อาจอยู่ได้โดยปราศจากเธอ ขอให้เธอปลอดภัย ดูแลตัวเองดีๆด้วย พี่จะคอยเธอเสมอ พี่สาวของเธอ หนังสือที่พ่อให้ เป็นหนังสือรวมบทความของเหลียงซือฉิว เป็นเรื่องที่ให้ข้อคิดต่างๆในชีวิตประจำวันได้ดี เป็นหนังสือที่พ่อชอบอ่าน พ่อเขียนไว้ตรงหน้าแรกว่า เสี่ยวเหวิน หนังสือต้องอ่านทีละตัว ทางเดินก็ต้องเดินทีละสาย เมื่อลูกอ่านหนังสือเล่มนี้จบ ลูกกับเคอจุนก็จะกลับบ้าน พ่อกับแม่รอเจ้าทั้งสองอยู่ ซูเหวินพับจดหมายพี่สาวเป็นตัวนกกระสา และเก็บมันพร้อมรูปใบเล็กของเคอจุน เธอสอดมันไว้ในหนังสือ เหมือนเป็นที่คั่นหนังสือ แล้วห่อด้วยผ้าเช็ดหน้าของแม่ ของส่วนตัวเป็นสิ่งต้องห้ามในกองทัพ แต่ของไม่กี่ชิ้นนี้จะเป็นสิ่งเตือนความทรงจำของเธอ รถประจำทางมุ่งหน้าสู่ทิศเหนือ ขนานไปกับคลองใหญ่ที่เชื่อมหางโจวกับปักกิ่ง ในช่วงแรก บรรดาผู้โดยสารที่ไม่ค่อยได้เดินทางบ่อยนัก ต่างพากันตื่นเต้น แต่สักพักเมื่อรถถูกโยกคลอนไปตามทางก็เริ่มเหนื่อยล้า ซูเหวินมองน้ำนิ่งในคลองใหญ่ เธอจำที่พ่อเคยบอกว่า คลองอายุ สองพันสี่ร้อย ปีสายนี้ เชื่อมแม่น้ำแยงซี แม่น้ำเหลือง และแม่น้ำของจีนอีกหลายสาย แม่น้ำของจีนส่วนใหญ่ไหลจากตะวันตกไปตะวันออก โดยมีต้นกำเนิดจากทิเบต นี่คือการเชื่อมการติดต่อของเธอกับเคอจุนเป็นอย่างแรกกระมัง คลองที่ลึกและเยือกเย็นสายนี้ สายน้ำของมันกำเนิดจากหิมะบนภูเขาที่กลืนสามีของเธอ เธอยังรำลึกถึงความสุขเหลือล้นของวันแต่งงานได้ ทุกๆเช้าเธอจะปลุกสามีเพียงเบาๆ ให้เขาตื่นจากฝัน ด้วยน้ำชาที่ยกมาเสิร์ฟข้างหมอน เธอหลับลงด้วยรสสัมผัสของเขา การแยกจากกันสักเพียงนาที ก็เป็นความปวดร้าว เวลาทำงาน ซูเหวินจะเก็บโน้ตที่สามีเขียนให้ในกระเป๋าเสื้อคลุมของโรงพยาบาล วันนี้ฝนตก เอาร่มไปด้วยนะที่รัก ผมจะได้ไม่ต้องห่วงว่าคุณจะเปียกฝนเวลาไปไหน เมื่อวานคุณไอสองครั้ง วันนี้ต้องดื่มน้ำสองแก้วนะ เย็นนี้จะกลับมาตุ๋นน้ำแกงสำหรับล้างปอดให้ สุขภาพของคุณคือหัวใจของบ้านเรานะ อย่ากังวลเลยนะซูเหวิน บ้านที่เราคุยกันเมื่อวานต้องเป็นจริง ผมจะเป็นสามีที่ดี เป็นลูกชายที่ดีของพ่อแม่คุณ ว่าไงสาวน้อย ทานข้าวอีกหน่อยนะ คุณผอมเหลือเกิน ผมไม่อยากเห็นคุณเหลือแต่กระดูกนะ น้ำตาไหลนองหน้าซูเหวิน หญิงวัยกลางคนที่นั่งติดกับเธอ หยิบผ้าเช็ดหน้าของเธอมาวางบนมือซูเหวิน รถวิ่งสลับกับการหยุดเป็นเวลาหกวันห้าคืน รถที่ขนทั้งคนและสัตว์สู่ตะวันออกเฉียงเหนือ มีเป็นขบวนไม่ขาดตอน ก่อนจะถึงเจิงโจว เมืองที่อยู่ใกล้แม่น้ำเหลือง และเป็นชุมทางรถไฟที่ใหญ่ที่สุดของจีน ซูเหวินต้องไปรายงานตัวที่หน่วยประจำเมืองนี้ ก่อนเดินทางไปเฉิงตู และเข้าสู่ทิเบตทางไฮเวย์สายเสฉวนทิเบต เธอมารู้ว่าหน่วยของเคอจุนก็เข้ามาถึงที่ราบสูงทิเบตด้วยถนนเส้นนี้ เมื่อถึงท่ารถ ซูเหวินพบทหารจากค่ายที่ตั้งอยู่ใกล้ๆ เธอได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น และถูกพาตัวไปกองบัญชาการ มีการเตรียมการด้วยความเรียบร้อย แม้เตียงในหอพักจะเป็นแผ่นไม้วางพาดบนคาน และต้องนอนเบียดกันหกคน แต่ผ้าห่มกับหมอนก็ดูสะอาด เทียบกับถนนที่ฝุ่นคลุ้งและขยะข้างนอกแล้ว ในห้องนี้เปรียบเสมือนสวรรค์ ทหารที่ส่งตัวมารับซูเหวินบอกว่า พวกเขาไม่ค่อยเจอทหารหญิง ผู้หญิงที่ค่ายส่วนใหญ่ เป็นพวกที่มาเยี่ยมสามีของพวกเธอ คำพูดของเขาทำให้เธอตระหนักว่า เธอเป็นทหารกองทัพปลดแอกเต็มตัวแล้ว ไม่ใช่พลเรือนอีกต่อไป ซูเหวินอาบน้ำเย็นในห้องที่กั้นด้วยม่านที่สานจากฟาง แล้วเปลี่ยนชุดเป็นเครื่องแบบที่ทางการเตรียมไว้ให้ เธอหวีผมโดยส่องกับกระจกที่มีรอยร้าวที่เสียบไว้ตรงม่าน ซูเหวินคิดว่าทางกองทัพบริหารจัดการได้ไม่เลวทีเดียว ถ้าพวกเขาสามารถรบชนะเจียงไคเชก หัวหน้าพรรคชาตินิยมได้ ทำไมถึงไม่รู้ข่าวอะไรเกี่ยวกับเคอจุนเลย กระจกบานเล็กนิดเดียว ทำให้เธอมองไม่เห็นว่าตัวเองเป็นอย่างไรเมื่อใส่เครื่องแบบ อยากรู้นักว่าเคอจุนจะจำเธอได้ไหม ความอ่อนล้าที่สะสมจากการนั่งรถโยกคลอนมาหกวันเริ่มออกฤทธิ์ ทั้งที่แค่ห้าโมงเย็น ซูเหวินล้มตัวลงนอนบนเตียงและผล็อยหลับสนิท คนที่มาปลุกเธอให้ตื่นจากการหลับลึกชนิดไม่มีการฝัน กลายเป็นนายทหารเพียงคนเดียวที่ซูเหวินได้พูดคุยด้วยในชั่วชีวิตของเธอ ข้างตัวเธอมีผู้หญิงนอนด้วยอีกห้าคน แต่พวกเธอไม่ได้ใส่เครื่องแบบทหาร ซูเหวินคิดว่าคงเป็นเจ้าหน้าที่หรือคนมาเยี่ยมญาติ พอเธอลุกจากที่นอน ก็มีคนอื่นล้มตัวลงนอนแทนที่ทันที คนอื่นๆไม่ถูกปลุกและยังนอนต่อไปได้อีกนาน พวกเขาคงเหนื่อยกว่าเธอ แม้จะมีเสียงระเบิดคงปลุกพวกเธอไม่ตื่น ซูเหวินคิด ซูเหวินรู้สึกว่าตัวเองค่อยมีกำลังวังชาขึ้น เธอลงจากเตียง เครื่องแบบที่เธอใส่มีรอยยับเต็มไปหมด ถ้าเคอจุนมาเห็นเธอตอนนี้ เขาคงขยี้จมูกเธอ เขาชอบลงโทษเธอแบบนี้เสมอ เวลาที่เธอตอบคำถามเขาไม่ได้ ซูเหวินชอบการลงโทษนี้นัก สัมผัสของเคอจุนทำให้เธออบอุ่นได้เสมอ เธอชอบแกล้งตอบคำถามผิดบ่อยๆ นอนหลับดีไหม เสียงผู้ชายเอ่ยทักพร้อมรอยยิ้ม ขณะเดินเข้าประตูมา ทำให้ความคิดซูเหวินชะงัก จากท่าทางที่หนักแน่นเมื่อเขาทักทายเธอ ทำให้ซูเหวินคิดว่าเขาคงเป็นนายทหารชั้นสัญญาบัตร ฉันเออ ฉันหลับสนิทค่ะ ขอบคุณมาก เธอตอบด้วยความประหม่า นายทหารคนนั้นแนะนำตัวว่าเขาชื่อหวังเหลียง และเชิญเธอไปทานอาหารเช้า ผมได้ยินเสียงท้องคุณร้อง เขาทัก ทหารที่พาคุณมาบอกว่าคุณไม่ได้ออกจากห้องหลังอาบน้ำแล้ว และสหายหญิงอีกคนบอกว่าคุณผล็อยหลับไปแล้ว เลยไม่อยากปลุกมาทานข้าวเย็น ในเวลาสงครามการหลับสนิทมีค่าเกินกว่าจะรบกวน ซูเหวินรู้สึกดีกับหวังเหลียง